สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านนะคะเนาะ มื้อนี้สบายดีฟาร์มก็สิมาเว้าเรื่องงัวแม่ท้องพี่น้อง งัวแม่ท้องนางนี่ก็ยาวพี่น้อง แกสิเป็นงัวยาวงัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ สังเกตว่า กระทายบ่ได้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะกะย่านนั่นพี่เพิ่นนั่นเตือนเนาะค่ะเนาะ สิถ่ายให้ย่อยให้เบิ่งจักหน่อยเด้อค่ะเด้อนี่เห็นบ่ นางน้อยหยาย่อยย่างแล้วพี่น้องเอ้ย ท้อง9เดือนแล้วค่ะพี่น้อง สงสัยใกล้สิใกล้คลอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อาการนี่เป็นอาการของงัวใกล้คลอดเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้เฮาถ่ายเวลา6 โมงเช้าเด้อจ้ะเด้อท้องก็เลยบ่เต็มเนาะค่ะเนาะ เฮาถ่ายเวลา6 โมงเช้า คอกนี่ก็สิมีงัวคลอดลูกอยู่สามแม่ ตัวนี้ก็คลอดแล้วเนาะค่ะเนาะบุญโชคเนาะ นมก็ลงแล้วเด้อค่ะย่อยหยาย่อยยางเด้อพี่น้องเอ้ย ย่อยหยาย่อยยางพี่น้อง พุ่นเห็นบ่ เต็มอยู่ ก็ใกล้สิคลอดแล้วล่ะบางช่วงพี่น้องลูกก็ดิ้นดีดี นางก็ท้องสิ9 เดือนแล้ว แต่ว่า นางก็สิอยากย่างก็สิพาปล่อยย่างแต่เช้า ให้พ่อบ้านออกปล่อยย่างแต่เช้าเพราะว่านางก็สิ ขานางก็สิเป็นจอกๆแก๊กๆเนาะค่ะเนาะคันนานปล่อยนางนี่เพราะว่านางเป็นงัวตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วก็ เป็นงัวที่เขา บ่ได้เลี้ยงมาดีเฮาก็เอามาเลี้ยงเอง เฮามาเสริมแคลเซียมให้เอง เฮาซื้อมาเลี้ยงตอนที่ว่าเขาท้องอายุ3 เดือน นางที่ว่าอันซื้อมา อีกตัวหนึ่งเอาเขาลงฆ่าสัตว์แหละพี่น้อง นมนางก็ลงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง การป้องกันการดูแลเด้อค่ะเด้อ พยายามให้งัวแม่ท้องนี่ มีเกลือแร่เลียเด้อค่ะ เสริมแคลเซียม คันมีพี่มิกเก่าพี่มิกให้เขากินเด้อพี่น้องเด้อ เฮาอย่าเลี้ยงตามยถากรรมหลาย เพราะว่าคันเฮาเลี้ยงตามยถากรรมหลาย งัวเขาก็สิบ่แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ถึงเฮาสิบ่มีแนวเสริมอาหาร แต่ว่าเฮาก็เอาเกลือแร่ให้เขากินแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เกลือแร่ให้เลีย เพราะว่าเพื่อป้องกันให้เขาอย่าขาดแคลเซียมพี่น้อง เกลือแร่นี่ช่วยให้มีแคลเซียมเด้อค่ะนี่เกลือแร่ก้อน ก็ได้โดนอยู่ดอกค่ะพี่น้องก้อนหนึงน่ะก้อนหนึงได้โดนอยู่ค่ะก้อนสีขาวเด้อค่ะเด้อ ก้อนสีขาวมันสิทนมันสิบ่แตกค่ะ แต่ว่าก้อนสีน้ำตาลสิแตกเร็วเด้อค่ะเด้อ ก็อยากให้พี่น้องนี่ เอาเกลือแร่มาให้เขาเลียในเด้อค่ะเด้อถึงเขาสิบ่มีอย่างอื่น เสริม ถึงเขาสิเลี้ยงตามมีตามเกิด ถึงเขาสิเลี้ยงตาม งัวถือกเนาะค่ะเนาะงัวถือกช่วงนี้ งัวถือกเขาก็ดูแลเขาก็ให้เขามีเกลือแร่นี่แหละค่ะเลีย แนวอื่นบ่เป็นหยังพี่น้อง ถ้าเฮามีลำเฮาก็ซื้อลำมาจาก50 บาท ใส่น้ำใส่กากน้ำตาลจักหน่อยเขากินก็ได้พี่น้อง เพื่อเขาสิได้ดูดน้ำหลายๆกินน้ำหลายๆเขาสิบ่ได้ขาดสารอาหารขาดแคลเซียมน้ำนี่ก็ช่วยได้เด้พี่น้องน้ำนี่ ช่วยเขาบ่ขาดสารอาหารบ่ขาดแคลเซียม น้ำนี่ช่วยได้หลายอย่างเลยค่ะพี่น้อง งัวขาดน้ำก็ตายคนขาดน้ำก็ตายค่ะ ให้กินน้ำหลายๆช่วงนี้ให้ระวังมือเท้าปากแล้วก็ไข้ขาแข็งเลยพี่น้องเด้อ คอยสังเกตงัวเฮาคันงัวดังแห้ง ก็สังเกต ว่าเขาเป็นแบบใดซึมเศร้าบ่ถ้าซึมเศร้าก็เอิ้นหมอมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อเอิ้นหมอมาเบิ่งเอิ้นหมอมาฉีดยา เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการเป็นไข้3 วันไข้ขาแข็งไข้3 วันนี่ เฮ็ดให้เสียชีวิตได้ภายใน3 วันเด้พี่น้อง หน้านี่หน้าหนาวเขาสิเป็นมือเท้าปากแล้วก็ ไข้3 วันเนาะค่ะเนาะ แต่ในฟาร์มเฮานี่ยังบ่พอเด้อพี่น้องเด้อยังบ่พอ ไข้พวกนี้ยังบ่พอจ้ะ เฮาก็สังเกตงัวเฮาเรื่อยๆตอนนี้ก็สิสังเกตแต่งัวสีท้องสิคลอด มื้อนี้เฮาก็สิมีงัวล้างมดลูกอยู่ตัวหนึ่ง เพราะว่านางนั่นผสมบ่ติด ผสมสองครั้งเราบ่ติด ก็เลย สิล้างมดลูกค่ะมื้อนี้แต่ว่านางนี่ก็สังเกตการสิคลอดเด้อบัดนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง สิได้สังเกตว่านางสิคลอด งัวเฮาอยู่ฟาร์มเฮานี่ก็สิมีงัวคลอดอยู่สองตัวค่ะ นางน้ำเงินแล้วก็นางรวยเงินเด้อค่ะเด้อ นางรวยเงินนี่ก็ให้ลูกงามค่ะ ลูกนางก็สิงามแน่ คอยดูแลอย่าให้ขาดน้ำ ดูแลงัวเฮาสิมีถังน้ำเด้อค่ะเด้อ มีถังน้ำไว้งัวกิน งัวแม่ ท้องแล้วก็งัวแม่ลูกอ่อน สิขาดบ่ได้ค่ะ ยา รอบคอกเฮาก็เพิ่งฉีดไปเมื่อวานนี่เนาะ ตามคลิปที่เฮาเฮ็ดให้เบิ่งล่ะค่ะพี่น้อง ตามคลิปที่เฮ็ดให้เบิ่งล่ะ เฮาก็สิเฮ็ดให้คอกสะอาด ตอนนี้มีขี้งัวอยู่ค่ะ แต่ว่าสายจักหน่อยก็สิเอาออกเนาะค่ะเนาะ ก็สิบ่มีขี้งัวเลย คอกเฮาสิเก็บขี้งัวทุกมื้อค่ะนอกจากยากอีหลีสองมื้อเก็บครั้งหนึ่ง สิเก็บขี้งัวทุกมื้อเพราะว่าการที่เฮาเก็บขี้งัวทุกมื้อ งัวสิได้นอนดีแล้วก็สะอาด ปลอดภัยไร้โรคพี่น้อง มือเท้าปากก็สิบ่ค่อยเป็น สังเกตงัวเด้อค่ะเด้อว่างัวนี่ ง่ามขาเป็นแผลเป็นตุ่มบ่ เพราะว่าช่วงนี้สิมีมือเท้าปาก ส่วนนี้สบายดีก็ยังบ่ทันได้ฉีดยาดอกค่ะ ทุกปีก็เดือนธันวาก็ฉีดแล้ว ถ้าให้งัวแม่ท้องสองตัวนี้คลอดซะก่อน สบายดีฟาร์มก็ค่อยสิไปขอ วัคซีนจาก ปศุสัตว์เนาะค่ะเนาะ ขอจากกรมปศุสัตว์มาฉีดเองเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งในเด้อค่ะเด้อเพื่อสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใด ก็สิได้เด้งให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง งัวรอบๆคอกนะคะเด้อ อันนี้ บุญโชค บุญโชคกะ นอนเล่นสบายอยู่ค่ะ งัวแม่ท้องแม่นี่ ก็สิท่าคลอดเด้อพี่น้องเห็นบ่เกลือแร่ เกลือแร่เฮาสิมีให้กินตลอดค่ะพี่น้อง มันบ่เปลืองดอกค่ะพี่น้องก้อนหนึงน่ะ ได้ประมาณ2 เดือน เกลือแร่ก้อนละ55 บาท หรือว่า55 บาท ได้ประมาณ2 เดือนพี่น้อง ก้อนสีขาวเด้อค่ะเด้อเน้นว่าก้อนสีขาว ก้อนสีแดงมันสิแตกไวก้อนสีแดงก้อนสีน้ำตาลมันสิแตกไวเด้อค่ะเด้อ ให้เอาก้อนสีขาวค่ะพี่น้อง มาให้เขากิน ตัวนี้ก็ บ่เกิน2 มื้อ3 มื้อหรอกค่ะพี่น้องสิคลอดนะนางน้ำเงินน่ะ เฮาก็พามาเบิ่ง ทั่วไปบริเวณทั่วไปของคอกเฮาเนาะค่ะเนาะว่า คอกนี่เป็นแบบใดห้างเป็นแบบใด การกินเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะนั่น ก็สิให้กิน ก็ใส่อัน ห้างใส่ธรรมดาเด้อค่ะเด้อห้างหญ้าใส่ธรรมดา บ่ได้เฮ็ด วิสิสมาหลาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดวิสิสมาหลา เฮ็ดแบบธรรมดาบ้านเมืองเฮา เฮ็ดแบบประหยัดจ้ะพี่น้อง ใส่ไม้มาตีแล้วก็ใส่ด่าง ด่างเขียวเด้อค่ะเด้อพี่น้องด่างเขียวมาตี ไม้ไผ่มาตี ด่างเขียวที่เหลือนะคะ ผ้าเขียว บริเวณก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ตอน แลงก็สิเอาลง ตอนเช้าก็สิเอาขึ้นคือพ่อบ้านเราเฮ็ดอยู่นั่นล่ะค่ะ ตอนแลงเราก็สิเอาผ้าเขียวลง ตอนแลงเราก็สิเอาผ้าเขียวลงตอนเช้าก็เอาขึ้นพี่น้อง ให้เสียง สว่างสอดส่อง เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเว้าเรื่องการเฮ็ดคอก ลักษณะใด สำหรับมือใหม่เนาะค่ะเนาะเฮ็ดคอกลักษณะไหนคอกเขาค่อยสิแห้งแม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะค่ะนางนี่แหละนางสิล้างมดลูก ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งเพื่อแจ้งเตือนเวลาสบายดีฟาร์มมีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า